ค่ะ เราก็จะมาปั่นเมนูนะคะ ปีโป้นมสดนะคะ ใช้เป็นนมสดเมจิแบบนี้นะคะ แล้วก็นมข้นคาร์เนชั่นจ้ะ แล้วก็ปีโป้นะ เราก็จะใส่นมข้นนะคะ ประมาณสองออนซ์นะคะ เห็นไหมเอ่ย นมข้นนะคะ ประมาณสองออนซ์นะคะ เห็นไหม อ่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่นมจืดนะคะ ห้าออนซ์นะ นี่ถึงเจ็ดหรือยังกิจมองไม่เห็น ถึงเจ็ดหรือยัง
โอเค
นมข้นสองออนซ์นะคะ แล้วก็นมเมจิห้าออนซ์นะจ๊ะ แล้วก็คนแบบนี้ นี่เราพร้อมปั่นแล้วใช่ไหม น้ำแข็งแก้วสิบหกออนซ์นะคะ อ่ะ แล้วก็ใส่ นมสดกับนมข้นลงไป แบบนี้นะจ๊ะ เรียบร้อยแล้ว การปั่นปีโป้นะคะ เราจะปั่นนมให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วเราจะใส่ปีโป้เนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้าย ใส่ปีโป้สามอันนะคะ สีแดง สีเขียว แล้วก็ สีม่วงแล้วกันนะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ปั่น เวลาปั่นปั่นแค่สามทีอย่างนี้นะคะ อ่า สองทีก็พอแล้วนะ ปั่นเสร็จจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราปั่น เยอะกว่านี้คือปีโป้มันจะละเอียดเกินไปนะคะ มันจะไม่เป็นชิ้นอะ เรากดเครื่องปั่นแค่สองทีแบบเมื่อกี้นะคะ อ่า แป๊บนึงนะเด็กๆ เด็กๆรอก่อน สักครู่ แล้วก็ เสร็จแล้ว อ่า เด็กมารอกินแล้ว อ่ะ ให้ดูหน้าเด็ก ให้ดูหน้าเด็ก นี่ยิ้ม อยู่กันยิ้ม ทำงี้ด้วย อ่ะ โอ้ย ใส่เป็นปีโป้แข็ง แช่แข็งไว้ ปึ๊บ อืม บีบไม่ออก อุ้ย กระเด็น <laughs> ไม่เป็นไร เอาใหม่นะ ปึ๊บ นี่เดี๋ยวละ ทีนี้เราใส่แก้วก่อน อย่า ชุบ อ่า เราได้นมสด เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นปีโป้แช่แข็งไว้เนาะที่ใส่ด้านบน สำหรับใครนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองทำทานเองที่บ้านนะคะ สูตรนี้ง่ายแล้วก็เป็นสูตรที่ทำขายได้จริงเนาะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ